สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดมินจะพามาดูความคิดเห็นด้านกีฬาฟุตบอลกันนะครับของชาวเน็ตกัมพูชาหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่สามครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติกัมพูชาก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์ให้เติบโตด้วยการกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นเราจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่สนาม พี ที ที Stadium เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับทีมชาติไทยที่มี หก แต้มจากการลงแข่งขัน สอง นัดลงสนามพบกับทีมชาติกัมพูชาที่มี สี่ แต้มจากการลงเล่น สอง นัดเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เปรียบเสมือนการชิงแชมป์สาย เอ เพื่อสิทธิ์ในการเข้ารอบรองชนะเลิศอัตโนมัตินะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยออกนำกัมพูชาในนาทีที่ ห้าสิบสอง จากการสกัดบอลผิดพลาดทำเข้าประตูตัวเองของเลดลีเฮงผู้เล่นกัมพูชานะครับในนาทีที่ แปดสิบสาม ทีมชาติไทยมาได้ประตูออกนำเป็นประตูที่สองจากการซัดนอกกรอบเขตโทษของเนติธรแก้วเจริญตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในครึ่งหลังนะครับแต่ว่าบอลไปแฉลบผู้เล่นกัมพูชาเปลี่ยนทางเข้าประตูไปจบเกมทีมชาติไทยชนะกัมพูชา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับหลังจบเกมนี้แฟนบอลกัมพูชาก็ได้ออกมาพูดถึงนะครับโดยเขาบอกว่าทีมของพวกเขาเล่นได้ดีเป็นการยกระดับการเล่นของทีมมาสู้กับไทยได้อย่างสูสีอาจจะดีกว่าทีมชาติไทยด้วยซ้ำที่ไทยทำได้สองประตูในวันนี้ก็เพราะว่าโชคช่วยแต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะครับทีมชาติไทยของเราชุดนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เกือบทั้งหมดนะครับเกินครึ่งทีมมีตัวเก่าเพียงแค่สี่คนแล้วก็นอกจากนี้เวลารวมตัวเราก็ยังมีน้อยถ้าจะให้เล่นแบบมีระบบและมีรูปเกมที่สวยงามมันก็คงลำบากนะครับแต่ว่าการชนะสามนัดรวดก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราและเราก็ชนะกัมพูชา สองศูนย์ นะครับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างโดยคนแรกนั้นเขาบอกว่าถึงจะแพ้แต่ฟอร์มก็ยังพอสู้กับไทยไหวทำได้ดีมากเกมนี้กัมพูชาก็ถัดมาครับบอกว่าคุณทำได้ดีโอกาสมีเยอะแต่ไม่มีโชคเล่นหนักไม่มีกลัวคู่แข่งนี่คือความก้าวหน้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำได้ดีและสองประตูนี้เป็นประตูนำโชคของทีมไทยโดยความผิดพลาดของแนวรับกัมพูชาพยายามให้มากขึ้นในเกมถัดไป เช่นเดียวกับความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าฟอร์มเกมรับของเราเล่นได้ดีแม้ว่าเราจะยังขาดขาดเกินเกินอยู่บ้างและสองประตูที่เสียไปก็มาจากดวงคอมเมนต์ถัดมาครับแพ้แล้วฟอร์มดีแต่เจ้าถิ่นเกือบแย่ผลน่าจะออกมาเสมอกันมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าทำได้ดีและมีการฝึกฝนมากขึ้นการสนับสนุนการให้กำลังใจมากกว่าการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบแม้แต่ยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลก็ยังพ่ายแพ้ คนถัดมาครับบอกว่าหลายครั้งแต่ก็ยังทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ ความคิดเห็นคนถัดมาเป็นชาวเวียดนามเขาได้เข้ามาแซวว่าพวกคุณทุกคนควบคุมบอลได้ดีแต่ประเทศไทยพวกเขาเดินบนสนามก็ยังชนะ คอมเมนต์ถัดมาครับไม่รู้จะพูดว่าเล่นดียังไงถ้าเล่นบอลแบบนี้บอลไทยก็ปกติสมบูรณ์ไม่มีกดดันอะไรนักหนาแต่พวกเราเล่นเหมือนไม่อยากชนะฟุตบอลต้องการชนะไม่ใช่เล่นแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าพวกคุณทำได้ดีมากสำหรับเกมนี้ผมชอบจังหวะที่ทีมมีโอกาสโต้กลับเรามีโอกาสมากมายแต่เรายังโชคไม่ดีพวกเขาโชคดีกว่าเราสู้ๆฉันสนับสนุนกัมพูชาเสมอ ความคิดเห็นคนถัดมาเขาบอกว่าไทยโชคดีสองประตูแต่เราเสียประตูในช่วงท้ายผู้เล่นของเราปล่อยให้เขาเล่นง่ายเกินไป คอมเมนต์ถัดมาเอาจริงๆครึ่งแรกบอลไทยไม่ดีเท่าเราแต่ในครึ่งหลังทรงบอลของเราดีไม่เท่ากับครึ่งแรก คนถัดมาครับนักเตะของเราเล่นได้แย่ในช่วงท้ายเกมเพราะเหนื่อยและโค้ชก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวผู้เล่น คนถัดมาเขาบอกว่าดังนั้นสองประตูจึงเป็นลูกที่โชคดี คอมเมนต์ถัดมาครับเราเล่นกับไทยได้ดีและทีมอื่นก็กลัวเรา ชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาบอกว่ากัมพูชาทำได้ดียิงได้สองประตูแต่ผลแพ้ไทยเพราะกัมพูชาทำเข้าประตูตัวเองทั้งสองลูกส่วนคนถัดมาเขาบอกว่าครั้งนี้เราแพ้แต่เราคิดว่าเสมอกันเพราะบอลเป็นความผิดของเราทั้งหมด คนถัดมาครับเราฝึกซ้อมพวกเขาก็ฝึกซ้อมอยากจะชนะไทยต้องคิดว่าเขาฝึกสิบเราฝึกสิบห้าเพราะเขาเดินนำหน้าเราถ้าจะไล่ให้ทันพวกเราก็ต้องวิ่ง คนถัดมาครับฟอร์มดีรู้จักจ่ายบอลให้กันแต่เสียดายกองหน้ายังไม่เฉียบคมโอกาสเอาชนะไทยกับเวียดนามมีเยอะแค่โค้ชเสริมความแข็งแกร่งความเร็วเทคนิคการวิ่งบอลเร็วและจบอย่างมีคุณภาพ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากัมพูชายังมีข้อจำกัดดูแค่ไทยเล่นเล่นสั้นๆชัดเจนว่าเล่นดีแค่ไหน ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าสิ่งที่ผมคิดจุดเด่นของทีมกัมพูชา ยู ยี่สิบสาม ของเราคือการรับบอลและความว่องไวในการป้องกันส่วนใหญ่เห็นคู่แข่งแย่งบอลก่อนตลอดนี่เป็นเพียงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆคอมเมนต์ถัดมาครับรับได้กับฟอร์มผลประตูแรกเรายิงเองประตูที่สองก็ดวงประเทศไทยควรตกรอบไป คนถัดมาครับกัมพูชายังคงเป็นกัมพูชายังคงสูญเสียทุกฉากทุกนาทีทุกเวลาเหมือนครั้งแรกนัดแรกฮามากนัดสองไม่ขำมากนัดที่สามน้ำตาไหลตลอดกาลอย่างที่ผมบอกกัมพูชาตอนนี้เราเล่นกับบรูไนและลาวได้เท่านั้นถ้าผมมีงบผมจะจัดการแข่งขันกับประเทศที่อ่อนแอที่สุดในอาเซียนอย่างเช่นกัมพูชาบรูไนลาวฟิลิปปินส์ตีมอร์เลสเตเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเราจะสามารถเอาชนะเวียดนามหรือประเทศไทยได้หรือไม่ คนถัดมาครับผลการแข่งขันนี้ยากสำหรับเราที่จะยอมรับแต่จากสิ่งที่ฉันเห็นพวกคุณทำได้ดีมากวันนี้ฉันขอชมเชยคุณแม้ว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ฉันก็ยังสนับสนุนพวกคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับตราบใดที่กัมพูชายังคงเอาชนะทีมชาติไทยไม่ได้ประวัติศาสตร์ก็ยังเป็นแค่ประสบการณ์ ชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจทางฝั่งไทยก็บอกว่าไทยไม่ได้ยิงสักประตู คนถัดมาครับโอกาสไม่มีโชคสองประตูไม่มีความหมายสำหรับประเทศไทยเพราะเรายิงได้ แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตกัมพูชานะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ